เหตุคานถล่มของโครงสร้างทางยกระดับบนถนนพระรามสองนะครับ มีสามเรื่องที่ต้องเร่งทำทันที เรื่องที่หนึ่งนะครับพื้นที่นี้ยังเป็นพื้นที่อันตรายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว คานมีสองชิ้นนะครับเพราะว่าถนนมีทั้งขาออกและขาเข้า ชิ้นที่พังทลายลงมาก็คือขาออกจากกรุงเทพไปสมุทรสาครพังลงมาหมดเลยครับ น่ากลัวมากมีผู้เสียชีวิตแต่ว่า ฝั่งขาเข้ายังอยู่ อยู่ทั้งโครงสร้างเครน ยกชิ้นส่วนสะพานและชิ้นส่วนสะพาน ขนาดใหญ่ สิบสี่ ชิ้นซึ่งตรงนี้ถือว่าต้องเร่งในการประเมินความปลอดภัยเพราะว่าเสาเป็นรูป ตัว วาย ใช่ไหมครับ ด้านนี้พังลงไปแล้วดังนั้นน้ำหนักมันก็จะโอกาสที่มันจะเอียงแล้วก็มีโอกาสที่จะพลิกลงมาได้ตรงนี้เร่งด่วนนะครับต้องประเมินถ้ามีอันตรายตรงนี้ก็ต้องเอาออกไปด้วยนะครับอย่างปลอดภัยอย่างถูกต้องตามมาตรฐานนะครับเรื่องนี้อันตรายมาก ต้องทำทันที เรื่องที่สองนั้นก็คืออย่าเร่งสรุปสาเหตุครับ เพราะว่าเหตุการณ์วิบัติแบบนี้อาจเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุด้วยกันดังนั้นต้องมีผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่มีการสัมภาษณ์เชิงลึกและมีการตัดทั้งเหล็กทั้งเสาและการทดสอบอีกมากมายเพื่อไปทดสอบในห้องปฏิบัติการ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็มีสองเรื่องใหญ่ๆก็คือหนึ่งก็คือปัญหาจากตัวโครงสร้างมัน และปัญหาจากมนุษย์นี่แหละครับอาจจะมาจากความประมาทหรือทั้งโครงสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานและการทำงานที่ไม่ได้มาตรฐานหรือประมาทอยู่รวมกันก็ได้ตรงนี้จริงๆแล้วต้องมี เจ้าภาพคนกลางมาทำเรื่องนี้โดยเฉพาะแต่ประเทศไทยยังไม่มีครับ มันก็มาเรื่องที่สาม คือถ้าเกิดคิดแบบเดิมทำแบบเดิมอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นแบบเดิมๆกฎหมายไทยมีช่องว่างครับ เพราะวันนี้เรายังไม่มีเจ้าภาพที่มาดูแลเรื่องความปลอดภัยสาธารณะโดยตรงเลยในต่างประเทศเขามีองค์กรอิสระที่ขึ้นกับนายกโดยตรงหรือภายใต้รัฐธรรมนูญเลย เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเขาจะมาเร่งถอดบทเรียนนำไปสู่การฟ้องร้องหาผู้กระทำความผิดให้เข็ดหลาบและเยียวยาผู้สูญเสียอย่างเป็นธรรม ซึ่งตอนนี้นะครับผมรวมทั้งนักวิชาการวิศวกรรวมทั้งผู้เสียหายรวมทั้งชาวบ้านพระรามสองได้ยื่นพรบเพื่อความปลอดภัยสาธารณะ ต่อสภาและตอนนี้อยู่ที่สภาแล้วครับรอชื่อให้ครบหมื่นชื่อ ท่านสามารถมาลงชื่อได้ที่ ไทยพับลิกเซฟตี้ ดอท โอ อาร์ จี เพื่อที่จะมีเจ้าภาพมารับเรื่อง ติดตาม รายงานตรวจสอบและนำไปสู่ความป้องกัน ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซากแบบนี้ในประเทศไทยมาช่วยกันเถอะครับลงชื่อเพราะหนึ่งชื่อของท่านนอกจากจะช่วยชีวิตคนนับหมื่นนับแสนในอนาคตแล้วใครจะไปรู้ครับ มันอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้เรื่องแบบนี้ ถือว่าท่านได้ช่วยตัวเองและคนที่ท่านรักด้วย มาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลง มาร่วมสร้างสังคมไทยที่ปลอดภัยร่วมกันนะครับ ช่วยกันเถอะครับ